สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเอทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มาเจอกับครูเอวิชาแรก คือวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 11 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการนับปีแบบระบบสุริยคติค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการนับปีตามระบบสุริยคตินะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เราเรียนเรื่องการนับเดือนตามระบบสุริยคติไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องการนับเดือนตามระบบสุริยคติเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ในแต่ละเดือนก็จะมีจำนวนวันที่ไม่เท่ากันนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีทั้งหมดกี่วันคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม เช่น มกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม และธันวาคมนะคะ คำที่มีคำลงท้ายด้วยคำว่าคม จะมีด้วยกันทั้งหมด 31 วันนะคะ แล้วถ้าเดือนที่มีคำที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน
จะมีเดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน และเดือนพฤศจิกายนนะคะเด็กๆ
อันนี้จะมีทั้งหมด 30 วันเท่านั้นนะคะ สำหรับเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ที่พิเศษสุดเลยคือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมี 28 หรือ 29 วันเท่านั้นนะคะ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมี 29 วันก็ต่อเมื่อครบทุกๆ 4 ปีนะคะ จะมี 29 วันนะคะ มีเดือนกุมภาที่มีแค่ 28 วันเท่านั้นนะคะ 4 ปีจะมี 29 วันครั้งหนึ่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหน้าที่ 11 ต่อเลยนะคะ อย่างที่ครูเอบอกนะคะ ว่าวันนี้ครูเอจะมาสอนเรื่อง
การนับปีตามระบบสุริยคตินั่นเองนะคะ ปีประกอบด้วยเดือนแต่ละเดือนทั้งหมด 12 เดือนนั่นเองนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้านับวันในแต่ละเดือนรวมกันนะคะ 1 ปีจะมีด้วยกันทั้งหมด 365 วันนะคะ หรือ 4 ปีจะมีครั้งหนึ่งก็คือ หรือมี 366 วันนั่นเองนะคะ ก็คือรวมเดือนกุมภาไปด้วยนะคะเขาจึงบอกว่า 1 ปีจะมี 365 วันหรือ 366 วันนั่นเองนะคะ การเรียนรู้เรื่องวันเดือนปีจะทำให้เราทราบว่าอะไรบ้างคะ การเรียนรู้เรื่องวันเดือนปีจะทำให้เราทราบว่าเวลาเนี่ยหมุนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ มาดูตัวอย่างที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ เด็กๆดูรูปนะคะ อันนี้จะเป็นรูปของปฏิทินใช่ไหมคะที่เราเรียนกันไปแล้วเด็กๆอันนี้เป็นรูปของปฏิทินนะคะ เรายังอยู่ในหน้าที่ 11 กันอยู่นะคะ เรามาดูเขามีปฏิทินมาให้เด็กๆนะคะ เขาให้เด็กๆดูปฏิทินที่บ้านของเด็กๆมีปฏิทินไหมคะสามารถเอามาดูควบคู่กับของคุณครูได้นะคะเด็กๆวันเดือนปีตามระบบจันทรคตินะคะ อย่างเช่นวันที่ 12 ตัวแดงๆตรงนี้นะคะอ่านว่า เด็กๆเห็นไหมคะว่าวันที่ 12 จะตรงกับตัวย่อสอเสือสอเสือย่อมาจากวันอะไรคะเด็กๆเราเรียนกันไปแล้วนะคะ สอเสือจะย่อมาจากวันเสาร์นะคะดังนั้นตรงนี้จะอ่านว่าวันเสาร์ที่ 12 เดือนอะไรคะเด็กๆเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2562 นั่นเองนะคะอันนี้เป็นการอ่านปฏิทินนะคะเด็กๆอ่านปฏิทินได้ไหมเอ่ย ได้อยู่แล้วนะคะเพราะเด็กๆเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตรงนี้เลยข้างล่างนะคะ ต่อจากข้างบนเนาะ 1.2 วันเดือนปีตามระบบจันทรคตินะคะการนับเดือนปีตามจันทรคตินะคะถือเอาการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเนี่ยเป็นหลักนั่นเองนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 12 ต่อได้เลยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนจบไปแล้วนะคะในส่วนของเรื่องการนับปีตามระบบสุริยคตินะคะ เด็กๆก็พอเข้าใจแล้วเนาะแล้วก็อ่านเดือนวันปีเป็นแล้วนะคะ ตอนนี้ Kruae จะมาสอนเรื่องการนับวันตามระบบจันทรคตินั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนนะคะว่าการนับวันตามระบบจันทรคตินั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับวันตามระบบจันทรคตินะคะ จะเรียกว่าเป็นวันข้างขึ้น และก็วันข้างแรมนะคะ วันข้างขึ้นเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ขึ้น1ค่ำจนไปถึงขึ้น15ค่ำนั่นเอง ส่วนวันข้างแรมนะคะ จะเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำจนถึงแรม15ค่ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ Kruae มีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือและดูตามคุณครูเลยนะคะ ตัวอย่างลักษณะของดวงจันทร์ที่เรามองเห็นได้ใน1เดือนนะคะ อันนี้จะบรรทัดบนจะเป็นข้างขึ้นนะคะ เด็กๆ ข้างขึ้นเนี่ยเขาเด็กๆสังเกตนะคะ สังเกตอันนี้คือดวงจันทร์นะคะ เด็กๆ อันนี้คือดวงจันทร์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้างขึ้นนะคะ เด็กๆสังเกตดวงจันทร์นะคะ จะค่อยๆโตขึ้นจนสว่างเต็มดวง อย่างนี้เขาเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าขึ้น1ค่ำจะมีพระจันทร์เสี้ยวหนึ่งพอขึ้น3ค่ำปุ๊บ พระจันทร์ค่อยๆเริ่มสว่างขึ้นมาเริ่มมีเสี้ยวเพิ่มขึ้นนะคะ5ค่ำ7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำ11ค่ำ13ค่ำและ โตเต็มดวงจนคืนพระจันทร์ คืนเดือนเพ็ญจะขึ้น15ค่ำนั่นเองนะคะนี่เขาเรียกว่าข้างขึ้นนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะสว่างเต็มดวงนะคะเขาเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไป มาดูข้างแรมกันบ้างนะคะ ข้างแรมเนี่ยนะคะ คืนข้างแรมดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กๆจนมืดไปทั้งดวงเลยนะคะเขาเรียกว่าคืนเดือนแรมนะคะ คืนเดือนแรมเนี่ยจะเริ่มจากแรม1ค่ำนะคะแรม1ค่ำเนี่ย ดวงจันทร์จะเป็นยังไงคะ ดวงจันทร์เนี่ยจะดวงโต เต็มดวงเลยนะคะ แล้วค่อยๆลดลงมาเสี้ยวดวงจันทร์เนี่ยค่อยๆลดลงมานะคะเขาเรียกว่า มีแรม1ค่ำแรม3ค่ำแรม5ค่ำแรม7ค่ำแรม8ค่ำแรม9ค่ำแรม11ค่ำแรม13ค่ำแล้วก็แรม15ค่ำนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตดวงจันทร์ไหมคะว่ามันจะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดจากเข้มๆจากสว่างสว่างก็ค่อยๆจน มืดมิดไปเลยนะคะจนถึงแรม15ค่ำเลยนะคะพระจันทร์ก็ดวงจันทร์ก็จะมืดไปเลยนะคะนี่เขาเรียกว่าข้างแรมนะคะเด็กๆลองไปสังเกตดวงจันทร์ดูในแต่ละวันนะคะว่าวันนี้ดวงจันทร์ มีลักษณะเป็นยังไง แล้วเด็กๆจะรู้นะคะว่าเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะ มาดูข้างล่างกันบ้างนะคะช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์นะคะจนครบ รอบนั้นนะคะเป็นช่วงเวลา1เดือนนะคะแต่จำนวนวันในเดือนทางจันทรคตินะคะจะแตกต่างจากสุริยคตินะคะก็คือจะมีเดือนคี่นะคะ มีเดือนคี่กับเดือนคู่นะคะเดือนคี่จะได้แก่1เดือน นะคะ เดือน1เดือน3เดือน5เดือน7เดือน9และเดือน11นะคะจะมีแค่29วันนะคะนี่เขาเรียกว่าเดือนคี่นั่นเองนะคะต่อไป เดือนคู่นะคะ เดือนคู่ก็ได้แก่เลขคู่นั่นเองมีเดือน2เดือน4เดือน6เดือน8เดือน10และก็เดือน12นะคะจะมีทั้งหมด30วันนั่นเองนะคะ เหมือนกับเรานับเดือนตามระบบสุริยคติเลยนะคะแต่อันนี้เป็นการนับวันตามจันทรคตินะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะข้างล่างการนับเดือนตามระบบจันทรคตินะคะการนับเดือนทางจันทรคตินะคะเริ่มต้นนับเดือนอ้ายนะคะเดือนที่1ราวเดือนธันวานะคะ คือเดือนยี่นั่นเองเดือนที่2ราวเดือนมกราคมนะคะเดือน3เดือน4ไปจนถึงเดือน12นะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างการอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคติกันนะคะ อันนี้จะเป็นปฏิทินที่เด็กๆเคยเห็นและรู้จักกันนะคะ เด็กๆเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ปฏิทินอันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อย เลขอะไรเอ่ย เลข6ใช่ไหมคะ เลข6ข้างล่างนี้เขาจะเขียนว่าขึ้น8ค่ำเดือนอะไรคะ ขึ้น8ค่ำเดือน10นั่นเองนะคะ นี่จะอ่านว่าขึ้น8ค่ำเดือน10นะคะ ให้เด็กๆดูตรงข้างล่างปฏิทินแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูอันที่2จะเป็นอะไรคะ แรมมาดูแรมกันบ้างนะคะ แรมตรงนี้จะอ่านว่าแรม8ค่ำเดือน10นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคตินั่นเองนะคะเด็กๆค่ะวันนี้ครูเอมีปฏิทินให้เด็กๆได้ดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปฏิทินแบบตั้งโต๊ะนะคะอันนี้เป็นปฏิทินของปีพุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเดือนนี้คือเดือนอะไรเอ่ยเดือนนี้คือเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูเอจะให้เด็กๆดูเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการนับวันตามระบบจันทรคติในปฏิทินนั้นเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวครูให้ดูของจริงเลยนะคะพร้อมแล้วหรือยังไปดูกันเลยค่ะเด็กๆอันนี้ก็เป็นปฏิทินในเดือนสิงหาคมนะคะในเดือนนี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะที่เด็กๆเรียนไปแล้วเป็นชื่อของเดือนเป็นปีพุทธศักราชนะคะ มีตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ก็คือ1สัปดาห์จะมี7วันนั่นเองที่เด็กๆเคยท่อง1วันอาทิตย์สีแดง2วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีตัวเลขนะคะ เช่นวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่5นะคะ5เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 อันนี้เป็นการนับปีตามระบบสุริยคตินั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาดูการนับวันตามระบบจันทรคติกันนะคะ เด็กๆจะมาดูในส่วนของเรื่องข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมนะคะ ในปฏิทินนี้จะมีบอกหมดเลยนะคะ เช่นวันอาทิตย์ที่1สิงหาคมตรงนี้นะคะ จะตรงกับวันอาทิตย์ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ จะเป็นแรมเท่าไหร่คะเด็กๆลองมองสิคะ แรม8ค่ำ นะคะแรม8ค่ำเดือน8นั่นเองนะคะอันนี้เขาเรียกว่า ข้างแรมนั่นเองนะคะ วันที่2ก็เป็นข้างแรมเหมือนกันนะคะ สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ พอหมด แรมแล้วนะคะจะ ถึง ข้างขึ้นบ้าง ข้างแรมจะสิ้นสุด แรม15ค่ำนะคะแล้วต่อด้วยขึ้นข้างขึ้น1ค่ำเดือน9แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรคะเด็กๆจนถึง ขึ้น15ค่ำนะคะแล้วก็ต่อกันมาเป็น แรม1ค่ำอย่างนี้ไล่วนลูปไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างปฏิทินนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะนักเรียนคิดว่าการนับวันตามปีตามระบบจันทรคติมีการนับอย่างไรบ้าง แน่นอนนะคะการ นับวันเดือนปีตามระบบจันทรคตินะคะมีการนับคือโดยถือการโคจรของรอบ ดวงจันทร์นะคะหรือว่ารอบโลกเป็นหลักนั่นเองนะคะ ครูเอ๊มีคำถามอีกแล้วนักเรียนเคยเห็นการนับวันเดือนปีตามระบบจันทรคติหรือไม่เคยเห็นไหมคะ ไม่เคยเห็นหรือบางคนอาจจะเคยเห็นก็ได้นะคะ เด็กๆก็เคยเห็นแล้วแหละเนาะเพราะว่าครูเอสอนไปแล้วนะคะ เคยเห็นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในแต่ละเดือนนั้นนะคะตามปฏิทินที่มันก็จะมีวันอะไรคะวันสำคัญต่างๆเช่นเดือนนี้มีวันสำคัญวันอะไรคะ เด็กๆวันที่12นะคะวันพฤหัสบดีที่12จะมีวันสำคัญคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีนะคะพันปีหลวงและ วันแม่แห่งชาตินั่นเองเด็กๆรู้จักไหมคะวันแม่แห่งชาติ อันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญนะคะหรือเป็นพวก วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาอันนี้ก็เป็นการ เป็นวันสำคัญนะคะตามระบบจันทรคตินั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราจะมาต่อกันในหน้าที่14นะคะมีภาพให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เรื่องสุดท้ายที่ครูเอจะสอนในวันนี้คือเรื่องการนับปีตามระบบจันทรคตินั่นเองนะคะ การนับปีแบบไทยกำหนดให้ 12 ปีจะเป็น1รอบ โดยมีสัตว์เป็นเครื่องหมายประจำปี เรียกว่าปีนักษัตรนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้จักปีนักษัตรไหมคะ ลองถามผู้ปกครองดูนะคะว่าแม่คุณพ่อหนูเกิดปีนักษัตรอะไร คุณพ่อคุณแม่ก็จะสามารถตอบได้นะคะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ มาดูสัตว์ที่เป็นเครื่องหมายประจำปีนะคะ รวมๆแล้วเขาเรียกว่าปีนักษัตรนั่นเองนะคะ ปีแรก ปีนักษัตรปีแรกคือปีชวดนะคะ ปีชวดคือตัวอะไรคะเด็กๆ ชวด คือตัวหนู ฉลูคือ วัว ขาน ปีขานคือปีเสือ ปีเถาะคือปี กระต่าย ปีมะโรงคืองู ใหญ่ ปีมะเสงคืองู เล็ก ปีมะเมียคือปี ม้า ปีมะแมคือปีแพะ ปีวอกคือปีลิง ปีระกาคือปีไก่ ปีจอคือปีสุนัข ปีกุลคือปีหมูนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปีนักษัตรนั่นเองนะคะ เป็นการนับปีตามระบบจันทรคตินะคะ
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะครูเอมี แบบฝึกให้เด็กๆได้ทำนะคะ โดยให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมขึ้นมานะคะ แล้วเขียนไปในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดคัดให้สวยๆเลยนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วปุ๊บขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตามด้วยวิชาสำหรับงานในวันนี้นะคะครูเอ ให้เด็กๆเขียน 12 ปีนักษัตรมาให้ครูนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนคำไว้ให้และให้เด็กๆแปลว่ามันคือตัวอะไรนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้ว ชวดคือตัวอะไรคะลูก ปีนักษัตรคือ ชวดหนูเด็กๆก็เขียนคำว่าหนูลงไปนะคะหอนออูหนู
นะคะ เด็กๆลองดูย้อนกลับไปดูในคลิปหรือว่าดูในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะอ่ะต่อไป ฉลูคือตัวอะไรคะ เด็กๆเติมมานะคะ ต่อไปข้อ 3 ขาน เติมมานะคะ 4 ปีเถาะคือตัวอะไร 5 ปีมะโรง คือตัวอะไร 6 มะเสง นี่นะคะ 7 ปีมะเมีย คือปีนักษัตรอะไรคะ เติมมานะคะ ต่อไปข้อ 8 ปีมะแม คือปีนักษัตรอะไรเติมมานะคะ 9 ปีวอกคือตัวอะไร อ่ะต่อไปมาดู ปีนักษัตรที่ 10 คือปีระกา คือตัวอะไรเอ่ยเด็กๆเติมมานะคะ ต่อไป 11 ปีจอ ปีจอตัวอะไรคะ เขียนมา 12 ปีกุลคือตัวอะไร เขียนมาให้คุณครูนะคะ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเช่นเคยนะคะ เด็กๆขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ด้วยตัวบรรจงเช่นเดิมนะคะ พอเด็กๆเสร็จงานทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งมาในกลุ่มนะคะ โดยเอาไปใส่ในอัลบั้มของตัวเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะกับการเรียนในวันนี้ สำหรับวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะครูเอก็มีสอนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับในคลิปหน้านะคะครูเอจะมาสอนช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเด็กๆกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเอต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในวันหน้านะคะ